สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยปฐมนิเทศเรื่องการอยู่ในห้องเรียนและรู้จักข้อตกลงในชั้นเรียนนะคะ เมื่อเด็กๆมาอยู่ในห้องเรียนเด็กๆควรปฏิบัติอย่างไร เด็กๆต้องไม่ส่งเสียงดัง นะคะ และเด็กๆจะต้อง ตั้งใจเรียนไม่คุยกันเวลาคุณครูสอนนะคะ ในห้องเรียนของเราก็จะมีข้อตกลงกันนะคะอยู่ห้าข้อนะคะข้อตกลงในชั้นเรียนของเรานะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง อ่าเรามาดูกับคุณครูเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เชื่อฟังคุณครูเด็กๆดูภาพข้างล่างเลยนะคะ อ่าเวลาเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆก็จะต้องตั้งใจฟังคุณครูนะคะเวลาสอนและเชื่อฟังคุณครูและคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเวลาอยู่ที่บ้าน ข้อที่สอง พูดจาไพเราะนะคะ เวลาเด็กๆพูดกับคุณครูหรือกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านนะคะเด็กๆจะต้องมีคำว่าครับ และค่ะนะคะ สาม รู้จักแบ่งปัน เด็กๆอยู่โรงเรียน เล่นของเล่นเด็กๆจะต้องแบ่งปันของเล่นให้เพื่อนและสมุดเอ่อยางลบนะคะดินสอ เมื่อเพื่อนไม่มีใช้เด็กๆก็แบ่งให้เพื่อนยืมใช้ได้นะคะ สี่ เก็บของเล่นเข้าที่เมื่อเลิกเล่นเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จเด็กๆต้องเก็บเข้าที่นะคะ หรืออยู่ที่บ้านอของเล่นเล่นเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องเก็บเข้าที่ให้เป็นระเบียบนะคะข้อที่ห้า ยกมือก่อนตอบคำถามทุกครั้งนะคะเด็กๆดูภาพข้างล่างนะคะ เวลาเด็กๆนั่งเรียนในห้องเรียนคุณครูสอนเด็กๆจะถามนะคะเด็กๆต้องการถามเด็กๆก็ยกมือขึ้นก่อนนะคะแล้วค่อยถามคุณครูนะคะเหมือนภาพข้างล่างเลยนะคะ อ่าทีนี้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ข้อตกลงในชั้นเรียน หนึ่ง เชื่อฟังคุณครู สอง พูดจาไพเราะ สาม รู้จักแบ่งปัน สี่ เก็บของเข้าที่เมื่อเลิกเล่นเสร็จแล้ว ห้า ยกมือก่อนตอบคำถามทุกครั้ง อ่าข้อตกลงเรามีห้าข้อเด็กๆทำได้ไหมคะ อ่าเยี่ยมเลยค่ะ ถ้าเด็กๆทำได้นะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดท้ายบทกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเด็กๆเปิดหนังสือไปเลยค่ะ หน้าแรกนะคะ หน้าแรกคือหน้านี้เด็กๆดูภาพนะคะ ว่าเขาให้ทำอะไรนะคะ มีภาพอะไรบ้างนะคะ ต่อไป แบบฝึกหัดที่สอง เด็กๆดูนะคะ เขาให้ทำอะไรนะคะ เขาให้เด็กๆฝึกเขียนชื่อใช่ไหมคะ แล้วก็มีรูปเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายอยู่ข้างล่างนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าที่สาม เขาให้เด็กๆขีดเครื่องหมาย ถูกนะคะ ใส่รูปภาพนะคะ ต่อไปหน้าที่สี่ เขาให้เด็กๆโยงเส้นพยัญชนะ ใช่ไหมคะ ไปใส่กับรูปภาพข้างล่าง แล้วก็ให้เขียน ตัว คำอ่านของกรอบสีเหลืองใส่เส้นบรรทัดนะคะ ต่อไปกิจกรรมแสนสนุกนะคะ เขาให้เด็กๆดูแผนภูมินะคะ แผนภูมิรูปภาพ และเด็กๆก็ ลงมาตอบคำถามสามข้อข้างล่างนะคะ อ่า เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ และคุณครูรบกวนฝากผู้ปกครองนะคะ ช่วยอธิบาย และช่วยเด็กๆทบทวนในแบบฝึกหัด ใน คลิปนี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายคุณครู ฝากให้เด็กๆใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกนอกพื้นที่นะคะ และ ล้างมือบ่อยๆ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็เอาไว้เพียงแค่นี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย